สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนุ้ยเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ยายนุ้ยก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพรว บอสแพรว แพรวพราวโพสต์แบบนี้อยู่ในโหมดบ้างาน สมองคิดจุดๆ FC แห่คอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ก็คือว่าล่าสุดแม่แพรวลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ๋า แล้วบอกว่า อยู่ในโหมดบ้างาน สมองคิดแต่เรื่องงาน ช่วยพักทีเถอะแพรวพราว ว่าซั่นพี่น้องจ๋า ป๊าด แม่แพรวลาวยุ่งคักพี่น้อง งานหลายอีหลีล่ะพี่น้อง วันหยุดลาวก็เฮ็ดวิดีโอให้ตัวแทนตลอดดีดีพี่น้องจ๋า แม่แพรวจะแม่นลาวสู้ชีวิต ลาวซอยสุผู้สุคนคักอีหลีพี่น้อง ท่านนี้ FC ท่านนี้ก็ว่าสู้ๆ นะคะ แต่ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างนะคะ คนสวยเป็นห่วงค่ะ FC อีกท่านนี้ก็ว่า ผู้หญิงคนนี้เก่งและแกร่งสุดๆ ผ่านอะไรมาก็เยอะมาก แต่ที่ผ่านมาได้ตลอดทุกอย่างจ้า ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้แม่แพรวจ้า สู้ๆ เด้อจ้า รักๆ นะคะ คนดีของฉันจะรักแบบนี้ตลอดไปจ้า พี่น้องนะฮักแต่พี่น้องจ้า บอส ช่วงในวัยทำงานแบ่งเวลา บอสเก่งน่ารักมากค่ะ พักผ่อนบ้างนะคะลูก สู้ๆ จ้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนเก่ง นั่นสิพักผ่อนได้บ้างไหมนะ แม่แพรว ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อสองเต้า สุดยอดมาก อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยตัวเองด้วยนะคะลูก ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะ แม่แพรว สู้ๆ จ้า พี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้แม่แพรวรัวๆ จ้าพี่น้อง บอก เป็นกำลังใจให้แม่แพรวนะคะ สู้ๆ นะคะ งานล้นมือ สู้ๆ จ้าบอสที่น่ารัก ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ท่านนี้ก็ว่า พักผ่อนบ้างก็ได้นะคะแม่แพรว แต่ช่วงนี้ปังจริงๆ ดังมากมาย FC ที่ไม่ใช่อีสานฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องอย่างเราเนี่ยเยอะขึ้นแล้ว รักนะคะ เลิฟเลิฟค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ให้แม่แพรวเฮงๆ ปังๆ รวยๆ โลด งานเข้าหลายๆ เด้อ สาธุพี่น้อง พักแน่เด้อแม่เอ้ย ร่างกายอยากมีเวลาพักอยู่บ้างนะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะแม่แพรว สู้ๆ จ้า ไปแม่ไปให้สุด เราเดินทางมาไกลแล้ว กำลังออกจากดาวอังคารแล้ว เราจะไปดาวดวงใหม่ต่อ ดีไปไหนไปกันจ้า ตอนนี้พลังแม่เต็มเปี่ยมมาก FC ก็มีพลังตามไปด้วย ก้าวผ่านทุกเรื่องราวไปด้วยกัน พอเห็นคนที่เราชื่นชอบ เรารัก มีพลัง มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา เราก็ดีใจและก็ยิ้มตามทุกสถานการณ์ แม่นคักอีหลีพี่น้องจ้า คำนี้แม่นอีหลีพี่น้อง เลิฟเลิฟจ้า แม่แพรวลาวก็เข้ามาตอบคอมเมนต์พี่น้องจ้า สู้ๆ นะคะ บอสคนเก่ง หญิงแกร่งของลูกๆ ทีมงาน น่ารักที่สุดเลยค่ะ น้องแนนก็มาคอมเมนต์พี่น้องจ้า สู้ๆ จ้าแม่ สู้เพื่อสองเต้าและทีมงาน คุณแม่สุดยอดมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ได้ก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวเด้อ งานเข้ามาหลายๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้า เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทาง สาธุ ขอให้แม่แพรวงานเข้าหลายๆ เด้อจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย